อย
สวัสดีครับผมวูคองฟากยี่สิบสี่ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมเกือบเดือนครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์
ที่ปทุม มีใครช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมอยู่นั่น
ก็มีพี่เพชรสองภาคพี่เพชรสองคมครับ
อ่าเบิกพี่ๆเพื่อนน้องในค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ ตอนนี้ยี่สิบแล้วครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
น่าจะร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ตอนนี้ก็หกสิบห้าหกสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรชลธารไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
มวยเดินมวยเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรชลธารวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ต่อยไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะเพราะอันนี้เรายกคู่มาแทนเลยใช่ป่ะจริงเราต่อยวันที่
ครับ ใช่ครับ วันที่สาม
วันที่สามแล้วรู้ตัวกี่วัน
เมื่อวาน
เมื่อวานเลยตอนบ่ายๆอืมก็โอเคก็พร้อม
ตอนบ่ายสองครับ ครับ
ก็มาเลยเนาะ
ครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรเมืองศรีครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยกลางวัน
ร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสามแล้ววันนี้ต่อยร้อยสี่สิบเอ็ดเลยเนาะเพราะปล่อยไปต่อยเลย
ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้ชั่งแต่ขึ้นชั่งแล้วไป
ก็พอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็ปล่อยๆครับ
ปล่อยมาเลยเนาะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ครับ ตอนนี้เกือบหกสิบแล้วครับ
คนจังหวัด
ปทุมธานีครับ
เด็กปทุมเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อ่า ถึงมาแทนรู้ตัวเมื่อวานแต่มีรายการอยู่วันที่สามเต็มที่แน่นอนเอาวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับ